ออมเลิกไฮโซแอมจริงไหมออมสุชาเปิดใจให้ตอบสื่อแล้วออมสุชาเปิดใจเลิกไฮโซแอมจริงไหมเผยไม่ค่อยได้เจอกันให้กำลังใจติน่ารู้จัก10 ปีน่ารักเขาก็บอกว่าพี่ไม่ได้ติดเกมคนเดียวสักหน่อยออมสุชาเปิดใจเลิกไฮโซแอมจริงไหมเผยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันให้กำลังใจติน่ารู้จัก10 ปีน่ารักตกเป็นเป้านางเอกหน้ากลมเลิกไฮโซหลังถูกจับตามองความสัมพันธ์ไม่หวานเหมือนเมื่อก่อนสำหรับออมสุชามานะยิ่งได้ออกมาเคลียร์ดราม่าเลิกไฮโซแอมพิธานองโคสิทธิ์จริงหรือไม่ในงาน BIFW ประจำปี 2022 ณ พาร์คพารากอนสยามพารากอนถูกจับตาว่าเลิกกันก็ยังเหมือนเดิมค่ะเขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมมีอักษรย่อนางเอกหน้ากลมเลิกกับไฮโซออมหน้ากลมใช่ไหมยิ้มแล้วตอนอยู่กับพี่แอมเขาก็บอกว่าพี่ไม่ได้ติดเกมคนเดียวสักหน่อยแสดงว่าตอนถามอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันค่ะตลกดีคิดไหมว่าจะเป็นเราเราก็แปลกใจว่าทำไมคนคิดว่าเป็นเราเพราะเราไม่ค่อยได้ลงรูปด้วยกันหรือเปล่ายืนยันว่ายังรักกันดีใช่ค่ะไม่มีอะไรเลยอยู่ด้วยกันแล้วแบบติงตองไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาเลยค่ะเลยไม่มีรูปล่าสุดไปถ่ายรูปกับเขาคือในช่วงที่ไปเที่ยวสิงคโปร์หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ที่นิวยอร์กด้วยเป็นโควิด -19 กลับมาก็กักตัวอีกไม่ค่อยได้เจอกันมากกว่าคอมเมนต์มาตกที่คู่เราเกือบหมดใช่เขาไม่คิดถึงคู่อื่นเลยเพราะว่า1ออมหน้ากลม2พี่แอมก็อาจจะเล่นเกมมันถูกทุกข้อแบบนั้นหลังๆเราก็พยายามออกกำลังกายอยากให้ตัวเองหน้าเล็กๆเราสองคนไม่ได้ลงรูปคู่เลยมันยังไม่มีรูปเลยอะแล้วมันก็ไม่ใช่เราด้วยเลยไม่ได้ action อะไรแล้วก็ถามพี่แอมว่าทำหน้าทรงกลมหรือหน้าทรงหัวใจพี่แอมก็บอกตัวหน้าเล็กทรงหัวใจค่ะตอนนี้จะลงรูปคู่สยบข่าวลงค่ะเดี๋ยวต้องหาเวลาถ่ายรูปก่อนการที่เราไม่ลงรูปคู่ความสัมพันธ์มันกระทบไม่ได้กระทบอะไรเลยค่ะก็อาจจะเป็นที่สังเกตหรือสงสัยของคนภายนอกมากกว่าคือต้องบอกว่าธรรมชาติของพี่แอมเขาไม่ได้เล่นโซเชียลเลยไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยจะถ่ายรูปทีก็ไม่เอางอแงมันค่อนข้างที่จะมีรูปคู่กันยากหน่อยยากไหมกับการลงรูปคู่แล้วเพราะเขาเป็นคนเงียบๆยากเนาะบางทีเอียงคอผิดองศาก็บอกไม่ดีเลยรูปนี้เราถามทำไมล่ะเขาบอกพี่คอเอียงก็เป็นความน่ารักของเขาเราก็ไม่ได้บังคับเขาเป็นคนเนียบทุกอย่างเขาอาจจะมีวิธีคิดไม่เหมือนเราคือเราง่ายๆอาจจะคิดไม่เหมือนกันจะคุยเรื่องขำๆแล้วก็ไม่อยาก action อะไรเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ไม่ได้มีไปงานอะไรด้วยแฟนๆเป็นห่วงกันเยอะคือมันมีคนรอบตัวถามว่าออมโอเคไหมเพื่อนที่อาจจะห่างออกไปทักมาถามว่าโอเคไหมเดี๋ยวไปอยู่เป็นเพื่อนนะเราก็คิดเราเป็นอะไรทำไมทุกคนถามเราทำไมทุกคนแสดงความห่วงใยช่วงนี้เราถึงได้ย้อนไปอ่านข่าวอ๋อ คนเป็นห่วงเพราะอย่างนี้นี่เอง เราก็บอกไม่มีอะไรค่ะ ยังน่ารักเหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิม เรื่องตีน่าเราได้คุยกันไหม จริงๆได้ยินข่าวเหมือนกัน มีคนพูดถึงก็ได้ยินจากคนรอบตัว ส่วนตัวก็เห็นใจตีน่านะ เพราะว่าออมรู้สึกว่าตีนาเป็นคนน่ารัก ยิ้มสำหรับออมเขาเป็นคน friendly สมมุติว่าเวลาเราไปไหนมาไหนไปเป็นเพื่อนหน่อย เขาก็ไปกับเราตลอด ออมก็ให้กำลังใจเขา ก็อยากจะบอกเขาว่าตินาไม่ต้องคิดมาก และเราก็ส่งคลิปให้เขาด้วยนะ ยิ้ม ซึ่งทัวร์ก็ไปลงเขาเยอะมากทั้งที่เขายังไม่มีโอกาสชี้แจงอะไรเลย ออมรู้สึกว่าทัวร์ลงหนักไปไหมในเรื่องที่เกิดขึ้น ก็เลยให้กำลังใจเขา บอกตินาไม่เคยเจอดราม่าใช่ไหม อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม ออมเจอมาเยอะแล้วตินาสู้ออมไม่ได้หรอก ก็บอกไปว่าของตินาไม่มีอะไรเลย ก็เป็นกำลังใจให้นะ มีการให้คำแนะนำไหมในการรับมือ บอกไว้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าไปคิดมาก แต่ออมก็เพิ่งส่งคลิปไปเมื่อวาน ยังไม่ได้ feedback กลับมา เพราะเจอผู้จัดการเขา เราเลยฝากคลิปไปกับผู้จัดการเขา ออมว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินกับแค่ข่าวที่เกิดขึ้น ทุกเรื่องราวมันมีหลายมุมมองอยู่แล้ว พออีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย เราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเขา และที่เรารู้จักเขามา เขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนน่ารัก เขาน่ารักกับออมมาก เราทำงานด้วยกันมากว่า 10 ปี ตินาเป็นคนที่คนรอบข้างรักอยู่แล้ว ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ทุกเพศทุกวัย เขาสนิทหมด ก็เป็นกำลังใจให้ตินา